อ.มณีสาย 008 ปลูกเองกินเองนักเลงพอสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมตัวนี้ นอกจากองุ่นช่วงนี้พักองุ่นไว้แป๊บหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแดงอยุธยา3นะครับ ตัดกิ่งที่ตอนไปละ ไม่แน่ใจว่าจะติดไหม แล้วก็มีไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง ที่ตอนนี้กำลังออกดอกแล้วก็ออกผลเล็กๆเต็มเลยฝั่งนี้ครับ อยู่บ้านอยู่ข้างทางนะครับ บ้านอยู่ข้างทางอาจจะ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงขอโทษเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เนี่ย ลูกเล็กๆแล้วก็ดอกเต็มต้นเลย แค่กิ่งเดียวเนี่ยก็ประมาณสัก โอ้โห จะต้องเอาออกอีกเยอะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับกิ่งนี้ก็เยอะ กิ่งนี้อีกก็เยอะ เพียบเลย แต่ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วนะ ใหญ่ก่อนเพื่อนจะได้ห่ออยู่เนี่ย ลูกเพียบเลย จะต้องได้สร้อยออกนะครับ ตัวนี้พันธุ์นี้คือพันธุ์ จัมโบ้พุทราจัมโบ้ เดี๋ยวไปดูข้างใน นี่ลูกที่เคยให้ดูนานแล้ว ลูกนี้ใหญ่แล้วเนี่ย เกือบเท่านิ้วโป้งแล้วเนี่ย ลูกนี้ เป็นต้นที่ปลูกในกระถางนะครับไม่ใช่กะละมังซักผ้าที่มันแตกนี่แหละ ได้กินอยู่นะครับคิดว่า ถ้าลูกเต็มขนาดนี้ มาฝั่งนี้บ้าง เยอะแยะเลยครับลูกเล็กๆเต็มเลย ก็ สามารถที่จะ ให้ลูกกิน ได้พอสมควรนะครับออกลูกให้กินได้พอสมควรกิ่งก็สมบูรณ์ ฉะนั้น กะละมังใบเก่าอยู่ที่บ้านคุณถ้า มันหมดอายุใช้งานแล้วเราสามารถที่จะดัดแปลงมา ปลูก ต้นไม้หรือว่าผลไม้ไว้กินข้างบ้านหรือหน้าบ้านก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ